นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มปตท.ครับร่วมกับพันธมิตรทางการแพทย์โรงพยาบาลปิยเวชจัดตั้งจิตอาสา End-To-End Mobile @1745 ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันระดมพนักงานจิตอาสากลุ่มปตท.ครับให้บริการรับสายผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีผลเป็นบวกผ่านการคัดกรองแบบเร่งด่วนครับ Antigen Test Kit ครับหรือว่า ATK นั่นเองให้คำแนะนำแล้วก็ส่งรถพยาบาลไปรับครับถึงบ้านเลยแล้วก็นำตัวผู้ป่วยเนี่ยนะครับมารักษาครับเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับโดยที่เริ่มนำร่องที่พื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็5จังหวัดได้แก่นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมโดยผู้ที่ติดเชื้อนะครับจะเข้าสู่ระบบการรักษาแบบครบวงจรโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ ในเดือนตุลาคมนี้ครับกลุ่มปตท.ได้เปิดให้บริการการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1สำหรับผู้ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาเลยนะครับโดยที่เริ่มฉีดกันที่อาคาร Enco Terminal ถนนวิภาวดีรังสิตครับเพื่อเป็นการดูแลให้กับประชาชนอย่างครบวงจรครับประชาชนที่มีผลตรวจ ATK เป็นบวกนะฮะสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 1745 หรือ Line Official Account ลมหายใจเดียวกัน ATK โดยพิมพ์ว่า @ptt.covid-atk ได้ทุกวันครับตลอด 24 ชั่วโมงโครงการลมหายใจเดียวกันสัญญาว่าจะดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ไปจนกว่าสถานการณ์โรคระบาดจะคลี่คลายครับเพื่อเป็นการสร้างความอุ่นใจและเป็นความปลอดภัยด้านสาธารณสุขให้กับประชาชนกลุ่มปตท.เชื่อว่าคนไทยทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกันครับ